ข้าวปลาไม่มีกินไง ยังมามองอีก ข้าวก็เลี้ยงให้ดีๆ อาหารมันก็แพง ยังไม่พอใจมาหาขี้แมวกินอีกนะ เดี๋ยวเองจะโดน แม่มึงว่างมากเลยเนี่ย หางานให้เนี่ยฮะ เละเทะไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาทำมันตาปิบๆ สำนึกผิดมั่งไหมเนี่ยพูดเนี่ย ตาแดงเนี่ยมึงง่วงนอนหรือมึงร้องไห้ฮะ ถามเลยดิ บุญเลิศนะบุญเลิศนะ ทำมันไม่มีแรงขึ้นมาเจอตะกี้นี่โอ้โหกุบกับกุบกับกุบกับ ชั้นเชิญเลยเนี่ยพังหมดแล้วเนี่ยแทะแม่งให้พังหมดแล้วเนี่ย แทะพังแล้วซ่อมให้ได้ไหมหือ ทำอะไรไม่ได้หรอกทำแต่ให้พังอย่างเดียวอะได้เก่งเหลือเกินดูนี่เนี่ยหักหมดแล้วเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ย มาดูอะไรมาดูผลงานไง ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้อกไก่ก็ไม่ต้องกินต้มให้กินทุกวันไม่ต้องกินแล้วอดอดอยากๆซะบ้าง ซื้อกรงมาขังดีกว่า ปล่อยแล้วก็เลื่อยเปื่อยอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้เราทำนอนนิ่งหรอก เผลอเป็นได้ที่ไหนล่ะเผลอแล้วโอ้โห รู้มากจริง ไปเลยไปหนุ่มนู้นเลย ไม่ต้องมายุ่ง ไปไกลๆเลยไปไกลๆหน้าเลยปะ ไม่รักแล้วไปไหนก็ไป ดุแล้วสำเนียกมั้งไหมเนี่ยฮึ สำเนียกมั้งไหมเราอ่ะ มองหน้าทำไม ขอโทษไปก็เท่านั้นน่ะให้ขอโทษขอโทษยิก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 หรือก็ทำอีก
ขอโทษไป
ขอโทษเก่งขอโทษยังขอโทษยังวันนี้ขอโทษยัง ขอโทษหรือยัง ไม่ต้องมาทำมันตาปิ๊บปิ๊บขอโทษหรือยังเอามือมาสิขอโทษก่อน ขอโทษ ทำมันไม่มีแรงดิปั๊ดหืมปั๊ดเหนียว ขอโทษ ยกเป็นไหมเนี่ยมือเนี่ยยกเป็นไหม ฮะขอโทษเร็วๆขอโทษ ไม่ต้องเอาหัวมาชนนั่งให้ดี นั่ง นั่งเลยขอโทษครับก่อน ขอโทษครับก่อน เร็วๆขอโทษครับก่อนขอโทษมีก่อนเร็ว เร็วไม่งั้นไม่ต้องไม่กินข้าวนะวันนี้นะ ขอโทษครับเร็วๆครับผม ขอโทษแล้วทำอีกใช่ไหม ขอโทษข้างนี้ด้วย ขอโทษครับครับ ถอนหายใจดิปัด ข้างนี้ด้วย เร็วๆยังขี้เกียจอีก ยกขายังขี้เกียจเลยทีแทะนู่นแทะนี่ไม่ขี้เกียจนะเราอ่ะ มือมา อีกทีนึง อีกทีนึง
มึนมึน
ทำมึนดิปะ นี่ทำมึนทำมึนทำมึน ทำมึน เอามาอีกทีนึงเร็วขอมือครับ ขอมือครับ ขอมือครับเร็วเร็ว ตีมึนนะเราอ่ะฮะ ตีมึนนะเราอ่ะหืม ได้อย่างนี้สิ อย่ามาทำมาไม่พังอีกนะ ตายใจเปล่าไม่ต้องลุกมา ไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้น